แล้วกลับมาพบกับอาหารยอดฮิตค่ะพี่น้องคะใครๆก็ชอบกินหมูกระทะ <laughs> ร้านเพชรลำพูค่ะพี่น้องคะหมูกระทะชาบูค่ะ เขาไปกินด้านในค่ะแต่ว่า มื้อนี้อาหารหลายอย่างแล้วแต่ว่าก็ห่างท้องไว้แต่กินหมูกระทะ เต็มที่เลยมื้อนี้ไปหิวหิวหิว พอค่ะอยากกินหมูกระทะค่ะ
ครับเลือกได้เลยครับ
เอ้าอันนี้กับอันนั้นต่างกันตรงไหนคะ
อันนี้จะเป็นชุดละร้อยครับ
อ๋ออันนี้ชุดละร้อย
ครับที่มีแถมแค่เป็นน้ำซุปกับผักกับน้ำจิ้มนี่ซื้อเพิ่มครับ
อันนี้คือสั่งกลับบ้านได้เนาะ
ครับ
เมียนบ่ค่ะแล้วฟังหุ่นเด้อค่ะ
อันนั้นจะเป็นตัวละสองร้อยครับจะแถมทุกอย่างเลย
ชุดละสองร้อยบาท แถมทุกอย่างเลย
ครับผักน้ำจิ้มน้ำซุป
หนึ่งร้อยแถมแต่น้ำซุปนะจ๊ะสองร้อยได้ซื้อย่างค่ะไปสองร้อยค่ะพี่น้องมา
ความแตกต่างระหว่างหมูกระทะตัวละร้อยกับตัวละสองร้อยนะครับหมูกระทะตัวละร้อยจะเป็นหมูมาจากโรงงานครับมาเป็นแพ็คครับเขาสิหมักมาให้เลยครับ เราก็มาแกะเทใส่ถาดแล้วก็พร้อมขายครับแต่ว่าหมูกระทะตัวสองร้อยความแตกต่างก็คือหมูเข้ามาจากเขียงหมูครับ จะเป็นหมูสดมาหมักเองมาเฮ็ดเองทุกอย่างครับ แล้วสิมีพวกกุ้งปลาหมึกมีหมูชาบูมีหมูเบคอนบางอย่างเข้ามาหมักเองหมูมันสิมาแพงกว่ากันหลายบาทครับ
ชุดละสองร้อยค่ะพี่น้องค่ะแถมทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น หมูเห็ดเป็ดไก่ <laughs> แล้วว่าน้ำจิ้มน้ำซุปผักคือแถมหมดเลยค่ะงั้นวันนี้เราก็จะมาฝากท้องที่ร้านเพชรลำภูหมูกระทะค่ะพี่น้องกับเจ้าของร้านสุดหล่อค่ะฝากร้านนะคะ
ฝากร้านเพชรลำภูหมูกระทะด้วยนะครับผม มีทุกอย่างมากินได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็พิกัดร้านที่อยู่ เส้นทางไปบ้านลงเดือยครับ ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์เก้าเจ็ดครับสองสี่สามสองห้าหนึ่งห้านะครับโทรมาสั่งกันตลอดครับมี Delivery นำครับใน and Delivery ครับ
ตักเสร็จแล้วค่ะพี่น้องค่ะมีสาหร่ายอันนี้อีหยังเนาะพ่อค่ะ
แมงกะพรุนครับ
อันนี้แมงกะพรุนค่ะแล้วก็มีหมู มีมันแล้วก็มีปลาหมึกเป็นบ่ค่ะ
บุกครับบุก
บุก
ครับบุก
บุกค่ะหัวแต่หัวซื้อบุกค่ะกินตั้งโดนตั้งนานแล้วก็มีนี่วุ้นเส้น วุ้นเส้นแบบนี้ค่ะ ไปกินกันค่ะไปค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญค่ะกินค่ะพี่น้องคะย่างอยู่หมดมือหิวค่ะเราสำรองท้องทั้งวันเลยเราไม่กินอะไรเราชิมนิดชิมหน่อยร้านนู้นร้านนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วบะหม่หมูกระทะค่ะ อุ้ยดูสิเนี่ยอุ้ยบางพี่น้องอุ้ย ขอกินหน่อยอุ้ยลูกกระได เดี๋ยวเดี๋ยวป้อนลูกกันนะคะลูกหิว ขอกินหน่อยเอาลูกอะ อืมอร่อยไหม อืมเด็กหน่อยบ่ขีดตัวจ้าน้ำจิ้มค่ะเห็นบ่ค่ะอันร้านเพิ่นสิมีใส่กระเทียมด้วยค่ะหอมมากเลยพี่น้องคะกินเนี่ย อืม มาค่ะ เปรี้ยวหวาน แล้วก็ กลิ่นกระเทียม อร่อยมากค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เนื้อเขานุ่มไม่แข็งกระด้าง แซ่บ